ทำได้ยังไงเปิดเบื้องหลังบัวขาวลดน้ำหนัก 10 กิโลเพื่อให้เท่าแสนชัย ควันหลงการแข่งขันศึก BKFC Thailand ครั้งที่ 5 Legend of สยาม ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม ที่รอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ปพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยผลการแข่งขันปรากฏว่า บัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน นักชกรุ่นพี่ไปได้เป็นแบบเอกฉันท์หลังต่อยกันครบ 5 ยก ถือเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ในวงการมวยบ้านเรา กับการโคจรมาเจอกันของสองนักสู้ในระดับตำนาน อย่างไรก็ตามการชกครั้งนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจ การที่บัวขาวสามารถลดน้ำหนักมาชกในพิกัด 68.5 กิโลกรัม ตามที่ตกลงกับฝ่ายจัดได้แบบเหลือเชื่อ หลังจากที่ก่อนหน้าที่เจ้าตัวจะชกในน้ำหนัก 78 กิโลกรัมมาโดยตลอด ซึ่งธีรวัฒน์ยั่วยิ้ม ผู้จัดการส่วนตัวและเทรนเนอร์คู่ใจ นักชกวัย 41 ปี ได้ออกมาเผยเรื่องดังกล่าวว่า การลดน้ำหนักในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย ซึ่งเราใช้เวลาประมาณ 4 สัปดาห์ ในการทำน้ำหนักให้ได้ 68.5 กิโลกรัม ตามที่ตกลงกันไว้ เราไม่ได้เลือกใช้การอดอาหารในช่วงท้าย เหมือนกับหลายค่ายที่มักทำกัน เรามีการควบคุมโภชนาการช่วง 4 สัปดาห์ จะมีการงดอาหารจำพวกแป้ง และเพิ่มโปรตีน มีการฝึกซ้อมที่เป็นระบบ ค่อยๆ ลดน้ำหนักลงเรื่อยๆ ไม่ได้หักโหม จนสุดท้ายวันชั่ง เราสามารถทำน้ำหนักได้ที่ 67.7 กิโลกรัม เท่ากับเราลดไปมากถึง 10.3 กิโลกรัม แถมสภาพร่างกายของบัวขาว ก็สมบูรณ์เต็มที่ไม่ได้มีอาการอิดโรย ที่ต้องขาดน้ำแต่อย่างใด ถือเป็นการฉีกกฎเดิมๆ ที่ไม่ต้องไปเร่งลดน้ำหนักก่อนวันชกเหมือนที่ค่ายมวยไทยหลายค่ายเลือกใช้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ